นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในงานรัฐพิธีวันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อสดุดีเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์แก่ปวงชนชาวไทยโดยมีหน่วยงานทั้งฝ่ายพลเรือนตุลาการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า ห้าสิบ หน่วยงานร่วมวางพานพุ่ม จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานนำจิตอาสาร่วมทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณวัดบ้านไร่พร้อมมอบถุงยางชีพให้กับเทศบาลตำบลกกโกอำเภอเมืองลพบุรีเพื่อมอบต่อให้กับพนักงานจ้างผู้ปฏิบัติงานที่มีลักษณะเป็นการเสี่ยงภัยต่อสุขภาพของเทศบาลตำบลกกโกจำนวน สิบเอ็ด ชุด